ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเก๋วันนี้ เก๋จะพาเพื่อนๆมาทำขนมนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปทำขนมกัน ขอฝากช่องด้วยนะคะ เก๋ Wannapa ยังไงก็ขอให้สนุกกับการทำขนมนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย กดติดตามก็ยิ่งดีค่ะ
เช้าเช้าอย่างนี้เราจะมาทำขนมกันนะคะ ดูสิคะ จะทำอะไรเอ่ย เพื่อนๆ ท่านผู้ชมคงจะทายได้ถูกต้องนะคะ เราจะมาทำสังขยาฟักทองนะคะ ก็จะมีฟักทองค่ะ นี่ค่ะ มันเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เนี่ย มันมากเลยฟักทองของเรา แล้วก็จะมีนี่คือใบเตยนะคะ แล้วก็ไข่ แล้วก็อาจจะใส่เป็นวานิลานะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลของเราวันนี้ไม่มีน้ำตาลปี๊บบ้านเรานะคะ อยู่ที่ต่างบ้านต่างเมืองอยู่ ก็เลยใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแทนนะคะ หนึ่งร้อยห้า อ่า ขอโทษค่ะ <laughs> มีการพูดผิดบ้างเนาะ ก็ขออภัยนะคะ นี่นะคะ น้ำตาลทรายแดงจะใส่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ใส่ไข่สามฟอง แล้วก็ แล้วก็ อ่า ฟักทองของเรา อันนี้ตามชอบเลยว่าจะใส่มากใส่น้อยขนาดไหน แล้วก็บางทีนี้ก็เหมือนกันนะคะ น้ำตาลจะใส่มากใส่น้อยนี้ แล้วแต่ว่าชอบหวานชอบ อ่า หวานน้อยหวานมากนะ เก๋ไม่ชอบหวานมากก็จะใส่น้ำตาลน้อยหน่อย อ้าว เราไปดูขั้นตอนการทำ ดูวิธีการทำกันเลยเนาะ ไปค่ะ ไปทำกัน อ้าว การวันนี้นะ เราก็ล้างมือให้เรียบร้อย วันนี้เก๋จะใช้มือนะคะ เราก็จะตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย เก๋จะใช้ไข่ไก่ขนาดเบอร์ใหญ่หน่อยนะ ตอกไข่ใส่ไปให้หมดเลย ว่ารู้ไหมเนี่ยว่าลืมอะไร ที่สำคัญเลยนะคะ ลืมกะทิค่ะ เดี๋ยวไปหยิบกะทิก่อนเนาะ แหมเราจะทำ อ่า ขนมแต่ว่าไม่มีกะทิจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ อันนี้เราก็ใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ใบเตยเหล่านี้เราก็ขยำ ขยำ ขยำใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะทำการนวดไข่ของเรานะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ให้น้ำเริ่มน้ำตาลละลายหน่อยนะ เราก็ นี่ไข่กับน้ำตาล แล้วก็กะทิของเรา เราก็ใส่ลงไปเลย สักประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เพราะว่า เราไม่ได้ทำเยอะ สังขยาของเราวันนี้จะออกเป็นสี สีน้ำตาลเห็นไหมคะนี่กะทิ เพราะเราใช้น้ำตาลทรายแดงเนาะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ วานิลา กลิ่นวานิลาลงไป สักหน่อยนึงไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็ ทำการ ขยี้ขยี้ คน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 ไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันต่อนะคะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็จะกลับมาดูส่วนผสมของเรานะคะ ที่เรายีเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากรองเพื่อว่า ขนมของเราจะได้เนียนขึ้นนะคะ ในอีกอย่างหนึ่งก็ มันก็จะได้กรองพวกเศษ ไข่หรือว่าน้ำตาลหรือว่า ใบเตย ที่ เป็นชิ้นชิ้นทำให้ขนมเรา ไม่ดูไม่น่ากินนะคะ อันนี้เราก็กรองเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ ที่เราก็จะใส่ ฟักทองเลย ฟักทองที่เรา เตรียมเอาไว้ เก๋ชอบเนื้อฟักทองเยอะก็จะใส่ ฟักทองเยอะหน่อย บางคนอาจจะชอบฟักทองน้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลย เก๋ชอบเยอะๆ เก๋ชอบ เยอะ เก๋จะใส่ฟักทองเยอะเลย ไม่ใช่ว่าเป็นสังขยาฟักทองนะ เป็นฟักทองอะไรอ่ะ ขนมฟักทอง ใส่เยอะๆเลย นี่แหละค่ะ ง่ายๆสไตล์เก๋ <laughs> อย่าทำอะไรให้มันยุ่งยากเลย อ่ะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ในเตาอบ อบ ไปดูกันนะ อ่าเราก็มาเปิดเตา นึ่งของเราเนาะไม่ใช่เตาอบเมื่อกี้บอกเตาอบ ก็ค่อนข้างจะ น่าจะประมาณสักยี่สิบนาทีนะนี่ตั้งเวลาอ่ะเอายี่สิบห้านาทีก็แล้วกันเนาะแล้วก็เปิดได้เลยนะ start แล้วเราก็เอาใส่ เข้าไป พอใส่เข้าไปเสร็จก็ปิดฝา แล้วก็กดปุ่ม โอเค start มันก็จะเริ่มทำงานนะคะ อันนี้เป็นเตา สำหรับนึ่งนะคะ มันก็จะเริ่มทำงานอุณหภูมิ อัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนที่เสร็จแล้วนะ นี่นะคะประมาณเราตั้งเวลาไว้ยี่สิบห้านาทีนะคะอันนี้อุณหภูมิที่มันจะ อ่า ตอนนี้มันยัง ไม่ร้อนอ่ะ แล้วมันจะเป็นถึงหนึ่งร้อยองศานะคะอันนี้ก็อ้าวเรามาดูขนมของเราเลยนะสุกแล้วอุ๊บร้อนค่ะ ใช้มือเดียวนะคะ ขนมของเรานี่เลยเดี๋ยวเราเอามาวางไว้ ขนมของเราน่ากินไหมคะขนมฟักทองค่ะ ไหนดูสิคะว่าแบบจะเป็น ด้านนี้จะเป็นยังไง หืม โอเคใช้ได้ค่ะเดี๋ยว รอให้เย็นก่อนเนาะแล้วจะมาตัด